ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางลาวพัฒนาของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกแปด แนวทางลาวพัฒนางวดนี้วิ่งรูดเจ็ด จอเจ็ดสี่ เจ็ดสอง และเจ็ดห้า เม็ดเดียว เจ็ดแปด ชุดสามตัว เก้าแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ดสี่ และสองเจ็ดหก ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ